การที่เราไม่สามารถทำงานได้ และไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตเป็นปกติเหมือนกับผู้อื่นได้ บางทีบางครั้งอะทำให้เรามีสุขภาพไม่ดี ทำให้เราไม่สามารถ ดำรงสัมมาอาชีพที่เราทำได้ และทำให้เราต้องหยุดและเพื่อกลับมาหันมาภาวนาสมาธิ มันก็มีเหตุ เหตุในที่นี้ก็คือเหตุแห่งกรรมหนึ่งนะ เหตุแห่งกรรมที่ทำให้เรามีสุขภาพไม่ดี และเราต้องหันมาปฏิบัติในการแผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะ คือ สิ่งที่เรา มีญาณทิพย์ญาณเทพ มีองค์เทพ ท่านจัดสรรให้เราได้ทำหน้าที่ของตนเอง มากมากขึ้นในการที่เราจะอยู่กับตัวเอง ในการหันมาภาวนาสมาธิ เพื่อที่เราจะมีฐานจิต มีกำลังบุญในการที่เราจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ต่อไป เข้าใจนะลูก เพราะฉะนั้นแล้ว ในหนึ่งข้อหนึ่งก็คือ ในเรื่องวิบากกรรม ข้อสองในเรื่องของ การที่เรามีญาณทิพย์ ก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะทำงานได้ปกติเหมือนผู้อื่น และท่านก็กำหนดว่าให้เราอะหันมาภาวนามากขึ้น และมีจิตที่สงบแล้วก็วางได้ และเมื่อเราสงบวางได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่เรา ทำงานปกติเหมือนคนอื่นไม่ได้ เหมือนอาจารย์แม่เนี่ย ก็ไม่สามารถทำงานปกติเหมือนคนอื่นได้ แล้วก็ มีหน้าที่ที่จะต้องมาสวดมนต์ภาวนา แล้วก็ช่วยเหลือชี้แนะผู้คน แต่ท่านก็ ให้สามารถที่จะ มีสัมมาอาชีพ หรือว่ามีอะไรที่เราสามารถทำได้ควบคู่กับการที่เราทำหน้าที่ตรงนี้ เข้าใจไหมลูก เหมือนกับว่า ยุคนี้มันเป็นยุคโซเชียล เราก็ต้องใช้โซเชียลได้ อย่างเช่นลูกก็สามารถใช้โซเชียลในการที่จะ ขายของออนไลน์ หรือว่าเป็นในหน้าในในในช่องทางต่างๆ ที่เราสามารถจะทำได้ แล้วก็ทำหน้าที่ในการ ชี้แนะผู้คน เช่นการดูดวง แต่การดูดวงเนี่ยบางคนก็มองว่า กับการที่เป็นญาณทิพย์อะต่างกันไหม ต่างกัน การดูดวงก็คือใครสามารถดูได้ สามารถใช้ไพ่ใช้ตามตำรา ที่เราเรียนมา ก็ดูดูดวงได้ แล้วก็มีค่าครู แต่การเป็นลูกสายญาณเนี่ย ต่างกันตรงที่ว่าไม่สามารถเรียกค่าครูได้ ตามกำลังศรัทธา หรือถ้าเรียก มีค่าครูต้องไม่เกินหนึ่งร้อยบาท ต้องไม่ประมาณเก้าสิบเก้าบาท ไม่เกินเก้าสิบเก้าบาท อาจจะสามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า เก้าเก้า อะไรเงี้ย ไม่เกินหนึ่งร้อยบาท นี่คือเป็นเรียกว่าเป็นการทำหน้าที่ของสายญาณอันแท้จริง แต่ถ้าเราเรียกค่าครูที่มากกว่า แสดงว่าเป็นธุรกิจ เข้าใจยัง แต่ ถ้าเราไม่ได้เรียก นะอย่างเช่นอาจารย์แม่เนี่ยทุกวันนี้ไม่ได้เรียกค่าครูตามกำลังศรัทธา ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรใครมีเท่าไหร่ก็ตามกำลังศรัทธาใครจะทำบุญถวายมาอาจารย์แม่ก็เอามาทำนุบำรุงเทวาลัย ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใครที่มีอยากจะถวายพันหนึ่งก็ตามกำลังตามจิตศรัทธาของเขาอยากจะถวายห้าร้อยก็แล้วแต่ศรัทธาอยากจะถวายร้อยหนึ่งก็แล้วแต่ศรัทธาสองร้อยก็แล้วแต่ศรัทธา แต่ไม่ได้เป็นการเรียกร้อง แต่ถ้าเกิดเป็นการเรียกร้องค่าครูว่าต้องตั้งกำหนดว่าต้องมีค่าครูเนี่ย ต้องไม่เกินหนึ่งร้อยบาท เข้าใจยังเพราะฉะนั้นแล้วแต่การเป็นหมอดูหรือว่าดูดวงหรือหลายๆคนที่จะเป็นหมอดูที่ไม่ใช่ญาณทิพย์จริงๆเรียกว่าเป็นอาชีพอันนั้นคือเป็นอาชีพที่เขาต้องทำมาหากิน เขาสามารถที่จะเรียกเท่าไหร่ก็ได้ ตาม ความเชื่อ ตามความที่เรียกว่า คนที่ดูหรือว่าคนที่เป็นหมอดู มีความสามารถหรือว่ามีวิชาความรู้ในในหลักศาสตร์ที่ตัวเองเรียนมาบางคนเขาต้องเรียนมาต้องเสียเงิน เขาก็ต้องมาเก็บค่าครูที่มีราคาแพงไม่ว่าจะเป็นการ ไปเรียนลงอักขระไปเรียน สักอะไรเงี้ยหรือว่าการเจิมการเสริมการทำอะไรก็ ต้องมีค่าครูตรงนั้น ตรงนี้ก็แตกต่างกับตรงนี้แหละลูกเพราะฉะนั้นแล้วการที่เป็นลูกสายยาน พระแม่หรือว่าทวยเทพเทวา เราต้องฝึกจิตเราให้มีความเสียสละและเมตตามากกว่าเข้าใจยังนะสาธุ